รักเธอเธอไม่รู้ อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก่อนเลยต้องปิดความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกัน เธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจ เธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี แค่เพียงได้ห่วงใย อยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่า ก็เข้าใจและไม่เคยคิดน้อยใจ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกัน เธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจ เธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง ก็เลยรักเธอไปในใจก็แล้วกัน เธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจ เธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี